วันนี้คุณอยู่ชั้นไหนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ถ้าวันนี้คุณอยู่ชั้นหนึ่งใครเข้ามาตำหนิติติงดุด่าว่าร้ายคุณ คนทั่วไปแน่นอนครับจะต้องโกรธเคืองไม่พอใจและอาจจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณอยู่ชั้นที่สิบ คำตำหนิติติงอันนั้นคุณอาจจะนึกว่าเป็นคำทักทายของกลุ่มคนทั่วไปเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณอยู่ชั้นที่ร้อยคุณอาจจะเห็นกลุ่มคนพวกนี้เพียงแค่คิ้วเท่านั้นเองถ้าวันนี้คุณรู้สึก โกรธเคือง กลุ่มคนพวกนี้ แสดงว่าคุณกับเขาอยู่ในระดับเดียวกันแต่ถ้าเกิดคุณอยู่สูงขึ้นมาหน่อย สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายคุณให้รู้สึกไม่ดีหรือ คุณข้องหมองใจเป็นไปได้ วันนี้คุณอยู่สูงเพียงพอหรือยังที่จะทำให้ตัวเองออกห่างจากเรื่องเหล่านั้นขึ้นมา คุณต้องทำตัวให้สูงเข้าไว้ สิ่งที่จะเข้ามาจะได้เข้ามาไม่ถึงคุณนั่นเองจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ